เบื่อจริงๆเลยโว้ยรถซิ่งนะออกรถซิ่งมาขับ3วันซ่อมอีก3เดือนนะค่างวดก็มาทุกเดือนทุกเดือนนี่จะเข้า6งวดแล้วยังไม่ได้จ่ายนะคนยึดก็ยึดไม่ได้ นะพอมาถึงนะรถขับไม่ได้เขาเลยสงสารเขาเลยไม่กล้ายึดนะขับ3วันซ่อม3เดือนงานก็ไม่ได้ทำนะรถก็วิ่งงานไม่ได้มีแต่ค่าใช้จ่ายนะนี่ภาษีพรบก็ขาดอีกแล้ว นะทะเลาะกับเมียทะเลาะกับครอบครัวนะมีปัญหาครอบครัวอีกนะเดิมๆมีไหมนะขอเดิมๆอ่ะสบายใจที่สุดจัดให้ผมหน่อยผมเบื่อรถซิ่งจริงมาหาไอ้เสมครับนะไททันเอาไปเดิมๆขับเดิมๆสบายใจที่สุดเบื่อรถซิ่งมาเอารถเดิมไป นะเวลาเดินทางไกลมันไม่อุ่นใจ รถซิ่ง นะกินข้าวลิงอยู่เรื่อย <laughs> เอามาเดิมๆไปนี่ไททันผ่อนเดือนละ 7,000 ตลอดสัญญาพิมพ์คำว่าโคตรสุดให้เสมหน่อยโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดให้เสมหน่อยครับ นะไททันเป็นตัวปี 21 22 เป็นรุ่นพิเศษครับตัวพิเศษเลยนะตัวพิเศษตัวท็อปแม็กลมควันดำลายสติกเกอร์ไลเนอร์เดิมกันชนหลังพร้อมไม่เพียงแค่ 30,000 กิโล รถบ้านมือเดียว นะถ้าขับรถซิ่งแล้วไม่อุ่นใจมาขับรถเดิมได้นะครับ นะเพราะว่าคนที่ขับรถซิ่งมันต้องเป็นรถมันต้องซ่อมเป็น นะแล้วมันก็ต้องมีเงินถุงเงินถังเงินกะละมังเงินโอ่ง <laughs> ต้องสำรองด้วยแต่ถ้าคุณยังหาเช้ากินค่ำแต่ถ้าคุณยังไม่มีเงินไม่มีอิสรภาพทางด้านการเงินเงินยังหมุนไม่คล่องไอ้เสียมแนะนำปลอดภัยกับชีวิตและก็ตัวเองและก็ครอบครัวเดิมๆสบายใจที่สุดมันค่อยบ่มีปัญหาเข้ามาในครอบครัวเฮาครับ
อ่า แม่นครับอ้าย
นะ นี่ไม่แค่30,000 กิโลเมตร
เว้าแล้วข่อยสิน้ำตาไหลเลยอ้าย
ลองเบิ่งกันแล้ว
แม่นแล้ว
ออกรถมาพังปั๊บหนึ่งราคาซ่อม
ครับ
สองราคางวด
ครับ
สามราคาการขาดงาน
แม่นครับอ้าย
สี่ละมีปัญหาครอบครัวอีกโอ้ย
ครับ
สัมมาปีสัมปพัดจากเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็จะล่ามไปหลายๆอย่างกันวะ
ครับสุดท้ายเลิกล่ารถปล่อยยศปล่อยรถถิ่มครับ
ติดเครดิตเลิกล่าลูกเต้าผู้ใดหาเลี้ยงนะครอบครัวกระแตกกระเจิงนะโอ้เห็นภาพเลยครับ
ครับ
แม่นบ่
เจ้าเว้ามากข่อยเห็นภาพเลย ชีวิตข่อยเลยอ้ายครับ
บัตรสุดท้ายอายุช่วงเวลาหนึ่งประมาณ 30-40 นะ อยากจะได้รถอยากจะได้บ้านอยากจะได้มอเตอร์ไซค์ เพชรตั้งไหนมาดิ ซื้อไม่ได้ซ้ำเจ้าของติดเครดิต
แม่นครับ หาเมียใหม่ซื้อครับ
ปล่อยรถยึด เป็นสั้นครับพี่น้องเอ้ยจะไปกู้หนี้ยืมสินหรือไปใจไปใส่สิทธิ์ทางด้านการเงินอย่างเจ้าของก็ถูกจำกัดสิทธิ์ครับพี่น้องเพราะว่าเจ้าของติดเป็นคนบุคคลที่ติดเครดิตแบ็คลิสต์นะพี่น้องนะฝากไว้ นะสำหรับผู้ใดยังว่าเป็นรถซิ่ง มาขับเดิมๆสบายใจที่สุดครับนะฟรีดาวน์ฟรีกองฟรีจัดฟรีโอนออกรถ0 บาท บัตรประชาชนใบเดียวพิมพ์คำว่า โคตรสุด โคตรสุด แล้วก็โคตรสุดครับ ไอเสมรถซิ่งจัดให้แชร์ไปวัยรุ่นจ๋าแจ๋ว